ครับวันนี้บ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ วันนี้ก็ออกมา ซ่อมปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำ อ่าที่แคปรันระเบิดนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ปั๊มน้ำนานในช่วงหน้าฝนนะครับพอมาใช้นานๆปุ๊บ มันก็จะทำให้ คล้ายๆว่ามันยังไม่มี warm warm up อะไรเราเปิดนานเป็นเป็นวันนะครับพอดีลืมปิดสวิตช์ ดังนั้น วันนี้เราก็เลยจะมาเปลี่ยน cap run นะครับ ซึ่งสภาพตอนนี้นะครับเดี๋ยวเอาเอารูปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เอ่อเขาบอกว่าซ่อมปั๊มน้ำซ่อมยากไหมนะครับก็ใช้ความรู้อิเล็กทรอนิกส์ นิดหน่อยนะครับอันนี้คือเป็น capacitor นะครับ ค่าก็ยังยังเหลืออยู่นะครับสี่สิบไมโครฟารัดนะครับบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทนแรงดันได้ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโวลต์นะครับ ซึ่งปั๊มน้ำก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มี ขดลวด ก็เหมือนเป็นหม้อแปลงเหมือนพัดลมเหมือนอะไรทั่วไปนี่แหละครับ ซึ่งจะเกิดการเหนี่ยวนำแล้วก็ทำให้แม่เหล็ก อ่าประมาณนั้นแล้วก็เกิดการหมุนนะครับ ซึ่งตัวที่จะ ทำให้ อ่ามอเตอร์หมุนได้ก็หลักๆก็จะเป็นมี อ่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวก็เออก็คือ capacitor นะครับซึ่ง โดยทั่วไปแล้วในพัดลมในมอเตอร์ในไอคอมเพรสเซอร์ของแอร์ก็จะมีนะครับเช่นพัดลมนะครับผมซื้อมา เป็นอะไร อ่าเวลาซ่อมพัดลมให้กับอ่าใครๆที่อยากให้จะซ่อมให้หรือว่าอะไรผมซื้อมาเป็น เยอะครับเนี่ยอันนี้เป็น capacitor ของพัดลม นะครับซื้อมาเยอะเผื่อใคร อยากให้ซ่อมเราก็ซ่อมไปแล้วก็ คิดค่าอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า ปกติแล้วนี่เคยเรียนพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์มานิดนึงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สั่งซื้อมานะครับ นี่สั่งซื้อมาใหม่สี่สิบไมโครฟารัดนะครับ ซึ่งจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ นี่หัวแรงนะครับหัวแรงนะครับ ตะกัวนะครับ อ่า ซึ่ง แคปรันก็ไม่มีอะไรมากครับ มีสายสองเส้น สองเส้นนะครับอย่างนี้ แล้วก็ต่อเข้าที่เดิมมาเลย แล้วก็บัดกรีนิดหน่อยแค่แค่นั้นก็จบ เดี๋ยวผมจะลองต่อแล้วก็จะทดสอบดูนะครับว่าจะเป็นยังไง มันจะเสียหายทางอื่นหรือเปล่านะครับก็ดูดูแล้วข้างในมันก็ไม่มีอะไรนะครับปั๊มน้ำนะครับมีแค่นี้นะครับ ครับผมจะไปซึม อ่าโดน สายไฟแล้วทำให้เกิดการช็อตได้นะครับลืม บอกอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือเทปพันสายไฟแล้วก็ มีดนะครับ มีดสำหรับปอกสายไฟนะครับ ปอกสายไฟของผมก็จะใช้นี่ก็ดีหน่อยครับผมชอบนะครับเป็นการชอบส่วนตัวของส่วนตัวนะครับ ก็พันเสร็จ ก็เก็บนะครับมันจะมีช่องเก็บ เก็บนะครับ เก็บอย่างดีนะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ว่าทำงานได้ไหมนะครับ ก็ เดี๋ยว เราชมนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ สอบดูเลย โอเคครับทำงานแล้วครับเรียบร้อย แล้วก็ปิด จบ ก็รอดูทำงานสักพักนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคครับ นี่มือใหม่นะครับเป็นคลิปแรกของบ้านสวนชมไผ่หวานนะครับซึ่ง หลายท่านอาจจะรู้ในติดตามกับ Facebook นะครับ บ้านสวนชมไผ่หวานว่ามีกิจกรรมในการในสวนมีปลูกอะไรบ้างนะครับก็คือใช้เวลาว่างใน วันหยุดนะครับวันหยุดมั่งแล้วก็ตอนเช้าๆมั่งนะครับเพื่อ อ่ามาสร้าง สวนของตัวเองนะครับเพราะที่ ส่วนตัวแล้ว รับราชการนะครับก็หาเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับ ผมรับราชการปลัดอำเภอนะครับตอนนี้อยู่ที่ทำการปกครองอำเภอบึงโขงนะครับซึ่งอยู่บ้านเกิดตัวเองแล้วก็อยู่ใกล้ๆสวนตัวเองก็มีเวลาว่างที่จะ ปลูกต้นไม้ปลูกนู่นปลูกนี่เพราะส่วนตัวนี้คือ ชอบชอบการเกษตรนะครับ อ่า ซึ่งก็เดี๋ยวก็ค่อยเรียนรู้กันไปนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นคลิปคลิปแรก คือหลายคนบอกว่าเออปลูกอะไรมั่งปลูกยังไงนะครับก็ แล้วแต่สูตรนะครับปลูกต้นไม้แล้วแต่สูตรของคน อ่าเราจะปลูกอะไร ปลูกอะไรถึงจะโตเร็วที่สุดก็บอกว่า ปลูกวันนี้แหละมันถึงจะโตเร็ว <laughs> ก็ว่าว่ากันไปนะครับก็ติชมกันได้นะครับ